สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่าน วันนี้ผมขอพาไปติดตามเรื่องร้อนแรงกลางเวทีการเมืองไทย กับคำถามใหญ่ที่ฝ่ายค้านต้องตอบให้ได้ว่า จะอภิปรายไม่ไว้วางใจ หรือจะปล่อยผ่านไปเฉยๆ เรื่องมันเริ่มจากไหน ย้อนกลับไปไม่กี่วันก่อน นักวิชาการชื่อดัง ศาสตราจารย์ดอกเตอร์ไชยันต์ ไชยพรจากจุฬาออกมาทวีตแรง จี้ตรงถึงพรรคประชาชนปชน.ว่าถ้ายังอ้างตัวเป็นฝ่ายค้าน ก็จงทำหน้าที่เถิด เขาชี้เป้าไปยังวันที่ สาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งเป็นวันเปิดสมัยประชุมสามัญครั้งใหม่ และมองว่าเป็นจังหวะทองที่ฝ่ายค้านควรยื่นญัตติ อภิปรายไม่ไว้วางใจนายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตร ทำไมต้องซักฟอก เพราะมีเสียงลือหนาหูว่ามีดีลลับ มีความร่วมมือใต้โต๊ะ ระหว่างรัฐบาลกับบางกลุ่มการเมือง หลายฝ่ายจับตาว่ารัฐบาลอาจใช้อำนาจแฝง แทรกแซงหรือเอื้อประโยชน์พวกพ้อง พูดง่ายๆก็คือ ถ้าฝ่ายค้านไม่ยื่นอภิปราย ก็อาจถูกมองว่า สมยอม หรือหมดไฟ แล้วมีใครหนุนฝ่ายค้านบ้าง พรรคภูมิใจไทย ประกาศเสียงชัดแล้วว่า พร้อมร่วมวงซักฟอก หากพรรคประชาชนเดินเกม ฝั่งอดีตนักการเมืองใหญ่ นายสามารถแก้วมีชัยก็ออกมาสนับสนุน บอกว่านี่คือโอกาสทองของฝ่ายค้าน อย่าพลาด บทสรุป พรรคประชาชน ปชน.กำลังถูกกดดันทั้งในสภาและนอกสภา หากไม่ยื่นอภิปราย ก็อาจถูกมองว่ากลัว เกรงใจรัฐบาล หรือไม่ยืนฝั่งประชาชน แต่ถ้ายื่นอภิปราย เกมการเมืองก็จะร้อนระอุทันทีตั้งแต่เปิดสภา การเมืองไทยเหมือนหม้อไฟเดือดเดือด ฝ่ายค้านตอนนี้ถูกจับตามองทุกฝีก้าว จะแค่ขู่หรือจะลุยจริง สาม กรกฎาคมนี้เราจะได้รู้กัน ขอบคุณท่านผู้ฟังทุกท่านที่ติดตาม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของเราไว้ แล้วเจอกันใหม่ สวัสดีครับ